มาครับผมเบิงเสือมันกรอบมันเป็นหน้าตาจังไดครับเมนูย่างนะครับผมปิดท้ายรายการอันนี้เมนูนี่นะครับปิดท้ายสำหรับวันเสาร์นะครับเพราะว่าเพิ่นจองโต๊ะล็อกออเดอร์ไว้นะครับเนาะ ล็อกออเดอร์ไว้ครับบ่ล็อกกับบ่ได้นะครับผมเนาะประมาณนี้ ต้องจองนะครับต้องจองต้องล็อกออเดอร์นะ เมนูอันนี้จะมีเฉพาะตอนเช้านะครับผมเสือมันกรอบนะครับเนาะ เบิงมันจะแซ่บกว่าทุกส่วนของสำหรับมันของงัวครับผมเนาะ ส่วนนี้นะครับเนาะ นี่ มันแข็งเหินมันแข็งมันจะหอม แบบนี้ต้องสั่งพิเศษนะครับได้เด้อ จังสั่นบ่ได้นะครับ แบบนี้กาแซบ ไปครับผม นี่ครับผม ของแซ่บมาลองมาพี่ลิง
คุณผู้ชมครับ
ลองชิมดูมันจะแซ่บกว่ามันส่วนอื่นอีก
จริงเหรอ
นี่ไอ้แข็งแข็ง
อันไหนอันไหนชี้เลยพี่อันนี้เหรอ
แข็งแข็งแข็ง แข็งแข็ง
อ่า
นี่มีอีกอันนึง ไม่ต้องจิ้มก็ได้ชิมดูก่อน อันนี้อกมะพร้าวย่าง มันจะมีอีกอันนึง พี่ลิง
ครับ
เอาตัวนี้ อะไรอันนี้กรุบๆเจ้าหอมๆอีกแบบนึง
ผ่านครับเมนูนี้ให้เลย
กรุบๆอันนี้ตัวนี้กรุบๆมันจะเป็นหัวมีหาง
ดี มันจะแบบว่าเวลาเคี้ยวแล้วมันจะ
แตกอะไรแตกในปากเลย
ขอบคุณครับ
ซุปเครื่องในรวมอันนี้รวม อ่ะ
15 2 จาน ก็9 15